หลายคนอาจไม่รู้ว่าการกดติดตามเพื่อนสามารถกดติดตามได้แค่ ต่อวันเท่านั้นไม่งั้นอัลกอริทึมของช่องก็จะมีการเปลี่ยนแปลงและทำหน้าที่ผิดพลาดนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปรู้นั้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ ไปไปฟังกันเลยค่ะ หลายคนที่เล่น TikTok เนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าการที่เราจะกดติดตามเพื่อนใน TikTok เนี่ยสามารถกดติดตามได้เพียงวันละ สามร้อย คนค่ะ สามร้อย คนเท่านั้น ห้ามเกินอัลกอริทึมมันจะพังหรือเปลี่ยนอะไรต่างๆในช่องเรามากมายเลยนะคะ และการ unfollow คนที่เราไปติดตาม หมายถึงว่าเราไปกดติดตามไว้แต่วันนี้เราจะเลิกติดตามเขาแล้วเนี่ยสามารถ กดออกได้เพียงวันละ สิบ คนเท่านั้นค่ะ สิบ คนเท่านั้น ถ้าเกินกว่านั้นอัลกอริทึมของช่องก็เพี้ยนอีก เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ข้อนี้แล้วก็อย่า เพิ่มเพื่อนเกิน สามร้อย และอย่าลบเพื่อนออกเกินวันละ สิบ คนนะคะ ใครชอบข้อมูลและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกเพื่อนๆที่เขายังไม่รู้นะ เดี๋ยวช่องเนี่ย โอ้โห อุตส่าห์ปั้น ไม่มีคนดู ไม่มียอดวิว ไม่มีผู้ติดตาม ไม่ดีนะ